สวัสดีครับผมนายพานุพงษ์มุนไทยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสินแร่สยามวันนี้ครับถึงฤดูกาลที่จะรับสมัครนักเรียนยังมีหมู่บ้านบางหมู่บ้านที่อาจจะยัง เรายังจะประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึงที่จะมาสมัครเรียนในในในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้วันนี้ครับทีมงานสายชั้นอนุบาลของเรานะครับเราจะลงพื้นที่ครับไปให้บริการผู้ปกครองถึงที่เลยแต่จะไปหมู่บ้านไหนนั้นเดี๋ยวติดตามชมครับแต่วันนี้เดี๋ยวมาดูก่อนครับว่าผู้ร่วมเดินทางของเราวันนี้ที่จะไปเยี่ยมเด็กนักเรียนด้วยนะครับในโซนที่มาเรียนสินแร่สยามเราแล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ถึงสายชั้นอนุบาลว่ามีดีอะไรทำไมถึงต้องมาเรียนสินแร่สยามมีใครกันบ้างเดี๋ยวมาทางนี้ครับ แนะนำแนะนำตนเองหน่อยครับแนะนำตัวเองหน่อยเป็นใคร
สวัสดีค่ะครูสวรักษ์จีนครัวนะคะชื่อเล่นชื่อครูจูนค่ะอยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รองกมลชนกเพ่งผลนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนศิลป์และสยามค่ะ อ่ะนี่นะคะ
สวัสดีค่ะครูสร้อยเพชรสุวรรณค่ะครูใส่ชั้นอนุบาลสามค่ะแล้วมาเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะครูฝนนะคะใส่ชั้นอนุบาลสองค่ะ
สวัสดีค่ะครูก้อยค่ะใส่ชั้นอนุบาลสองค่ะแล้วพบกันที่สินแร่ค่ะ
เอาละครับไปกัน เลย เป็นยังไงบ้างครับวันนี้โดนผอหลอกมาเยี่ยมบ้านนักเรียนกับบรรยากาศแบบนี้ชื่นชอบไหมชุ่มฉ่ำไหมชุ่มฉ่ำไหม
อ๋อลุยดีค่ะลุยดี
ลุยดีใช่ไหมได้ได้ได้อยู่นะโอเคแล้ววันนี้คาดว่าจะได้นักเรียนไปกี่คนครับ
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ น่าจะได้สักครึ่งโหลนะคะ
ได้คุณโอ
อ่าน่าจะได้นะคะ
คุณปุ๊ครับบรรยากาศแบบนี้เหมาะกับการเดินทางไหม
โอ้เหมาะกับการนอนอยู่บ้านนะครับ
ตอนนี้เรา ตอนนี้เราติดฝนครับอยู่ที่ลง หรือบ้านบ้านบ้านของ บ้านของหมู่ในหมู่บ้านเป็นไงบ้างครับท่านรองมารับสมัครนักเรียนวันนี้ดูสภาพอากาศแล้วเป็นยังไงรู้สึกตื่นเต้นนะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็แต่ว่าพวกเราก็สู้ไม่ถอยนะคะ เพื่อที่จะตามหาเด็กกลับไปให้ได้ค่ะ
คุณจูนครับบรรยากาศแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับชอบไหม
ก็สนุกดีค่ะ แต่ก็จะพานักเรียนกลับไปโรงเรียนสินแร่ให้ได้ค่ะ
วันนี้คุณมารถอะไรอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวค่ะครับ
ไปกันต่อ
ดูกันครับว่าเราจะทุลักทุเลกันขนาดไหนครับ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อบรรยากาศครับ บ้านนักเรียนของเรา อยู่บนยอดภูเขาเลยครับดูครับ ตอนนี้เราขึ้นอยู่ที่จุดที่สูงแล้ว นี่ครับจุดที่สูงแล้วนะครับอยู่บนยอดภูเขาเลยนี่เราเดินขึ้นเขามานี่ครับเราเดิน ทางลงครับเราเดินขึ้นเขามานะครับรถขึ้นไม่ได้มันชันสูงครับตอนนี้เราก็เรากำลังจะเดินขึ้นไปต่อ ครับเดี๋ยวไปตามไปดูครับ ครับ ถึงแม้ว่าฝนตกเราก็ยังไม่หวั่นครับเราก็ยังตามหานักเรียนที่ยังไม่ได้ไปสมัครเรียนเรื่อยๆและหลังนี้ก็คือหลังหนึ่งที่ผู้ปกครอง เราประชาสัมพันธ์ไม่ถึงแล้วเขาจะไปสมัครที่เราวันศุกร์ดูครับวันนี้เราบ้านอยู่บนยอดเขาเลยนะครับเสมอเลยและที่เรากำลังจะกำลังจะเดินลงจากเขาในบรรยากาศที่ฝนตกครับแต่รถไม่ติดเพราะเข้าไม่ได้ไปกันเลยครับไปเลยเชิญเลยครับตากฝนได้เลยไปกันเลย ว่าแล้วผมก็ไปด้วยครับ